ตายหมดเลยนี่แห้งหมดเลย
อ่ะก็บ่ได้น่าก็
โอ้ย งาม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 
เราคู่มันลูก
ปุ้ย คัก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 
มันยี่ผงไหมยี่เก็บเนาะ
ขอด
ขอดขอดขอด
กำลังกำลัง
โอ้
ขอดไปเดี๋ยวระมุดจัดการเลย
โอ้มันแท้
ขาวที่โบก
โอ้ปลาดุกใหญ่ก็มีเลย แม่เจ้าสิวิ่งกันไหม
โอ้โห
นี่ เออมันอยู่ในเงาไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอน้ำมาก่อน ช่วยหน่อย
บูแม่มึงไปชิว
โอ้ปลาซิว
งามมาก
อืม คัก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 
โอ้เกือบรูปแล้ว
เอา น้ำทิมเลยลุงเคนครับ ที่บ้าน
ไอ้เฝ้าไอ้เฝ้า
ช่องอุดมครับ สาปลาครับ เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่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  ปลาสะแงงตัวนี้
ระวังเด้อ
โอ้ย
มันเมียนเทียบไปดิ เฮ้ยเจ้าตัวงามอ่ะ
ซ้ายหน่อยๆครับน้องซ้ายหน่อยๆแต่ปลาหลายครับ
ได้ไปสู้ว่ะ
ปลาไหลปลาไหลพี่น้องเอ้ยมาหาปลาเด้อ
โอ้ย โอ้ปลาใหญ่ครับปลาใหญ่ นี่ครับปลาใหญ่ พยาบาลเนี่ยปลาใหญ่ครับ
กำ
โอ้ยกำบ่หุ่มเลยครับกำบ่ได้เลย กำแตกเลยในนั้น โอ้ยปลาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว ไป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 ยิงก่อน พอเพียงไว้นี่
โอ้ปลาใหญ่เนี่ยปลาใหญ่เนี่ย
อู้ปลารดครับปลารด อู้ปลารดใหญ่บ่นั่น
ใบหญ้า
เออเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนจับคุณมาเบิ่งนะครับ อ๋อปลารดใหญ่ครับ
หมื่นเนี่ย
โอ้ปลารดใหญ่เลย
รถใหญ่ครับ
อุ้ยปลารดปลารด
ปลารดใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปวิ่งทางพ่อนี่
มันหมุนไปเลยครับ
ต้องเบียดมันมาแหม
ปู
ตายตายอุ้ยหนีหนีผมจะบื้นออก
ใส่ใส่ เทใส่ไปรวดจังไปเรียกเอาเรียกให้ห้องบุญ พ่อ
ลบลื่น มันมื่นบ่
ปลาปลาคอใหญ่อยู่พี่ครับ
รถหลายตัวจัง
ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ โอ้พี่น้อง
ตกลงข้างตา
ปลาคอปลาเสื่อม อันนี้ปลาซิว พวกปลาเสือปลาเค็งครับ ปลารดก็มีปลารดใหญ่
เอามันไปใส่เลย มันหมดลูกหนีอยู่บ่มันออก
เนี่ยแม่
ก็รถนะ
เอา
เอ้ยมันออกบ่น่ะ
โอ้โอ้มันหมดลูกหนีมันหมดลูกหนี
สาไปสาไป
แมงแมงตับเต่าก็มีเนาะ
โอ้ปลาไหม
โอ้หลาย
โอ้แมงดาแมงดาพี่น้องแมงดาแมงดา
อู้แมงดาเนาะ
กะลีกะลีก็มี
อู้แมงดาก็มีครับ
เออเออ โอ้โอ้
สุภาพสุภาพครับ
พูดกะลีกะลี
บ่แม่นครับสุภาพนะครับ
กล้อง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 
บ่สุภาพนะครับ อู้แมงดาครับ
เขาเป็นแมงดาเว้ยแมงดามันลงอยู่ไป
แมงดาหน้าเด้อนี่ เออ
อีพ่อ ก็เขียงไหม
สุภาพสุภาพไปก่อน
ยี่หมองยี่หมองเต้าน่ะแม่เถอะ
แนวกินบ้านเฮาครับ อย่าบูลลี่เด้อครับนี่
ยำเลยบ่ ขึ้นมือยำแล้วก่อน
เอ้ยเอ้ยบ่ได้บ่ได้กินดิบบ่ได้
หอมอยู่ ดาวผูอยู่
แมงดาหน้า
ตัวหนึ่งเนี่ยนี่ก็คู่นี่ตัวหนึ่ง
จีจี
ไอ้โลบายบายพี่น้องเนี่ยไอ้โลบายบายเอ้ยนี่นำทีมเลยไอ้โลครับยืนคุ้มครับยืนคุ้มงาน
แม่งออกเลยแม่บุญสวิงตัวไหน
สาออกไปสักก็ไหนมันก็ไปตรงนี้ก็
เป็นบวกเด้อป่าอยู่นี่นี่ป่านี่
เจ้าก่อน
โอ้ยหลายเติบเนาะ
โอ้หลายแบนแท้ เว้ยมึงเนี่ย เข็งตัวห้าไม่เซียวนี่
ถ้าเบี้ยงก็นี่ขาดเลย
ปะโถ
มันเป็นตัวเนาะ
เว้ย
พุ่นพุ่นไปแล้ว
ปลายังนี่ พูดอ่ะ
ก็เข็งอยู่หันละลาย
เนี่ยมันเป็นตัวเนี่ยนี่พี่พี่
เอาเก็บเอาเข็งหน่อยแล้วไปปน ปิ้งลาบแซ่บได้เข็งหน่อยวุ้นกุ้งไหม
ชาร์จน้อยๆครับชาร์จน้อยๆแต่มีบัสปลาครับ
ไม่ได้ไปหาอยู่
อู้ปลาพุ่น
ท่านหาดิน่ะ
เพิ่งนี่ยังมาหาบอกป๊าดปลาซิว
บ่หาหาบวกเดียว
เอ้ย
คอยมาหากินตัวเขาจะเอามือเดียวหมดเถอะปลา บางหน่อย
พี่น้องมาเมา
เอาเจ้าไฟมาเกี่ยวเนี่ยเอาสาวสาวไปสาวไป
ขี้ละ ใช้อีกนะครับใช้อีก
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปทางนี้
สาสาคู่สาไป
เดี๋ยว
เอาไปทางนี้เลย
ยังยากเนาะ
มันบก
พี่ โอ้กุ้งไหม
โอ้ยกุ้ง มีกุ้งหน่อยดิมีกุ้ง
มาจับ เดี๋ยวก่อนจะเรียกเครื่องไงอ่ะ
กินเลยบ่หันบื้อกินกุ้งเต้นพร้อม
สดๆจากหนอง
ให้แคบครับร้านไส้ครับมาซาปลามื้อนี้ นำทีมมา
เอาไป
จักว่ามีพวกเหนียวแม่งขี้เต่าเนาะใครมา
มีก็ยังว่า
มาสอน
น้องอยู่มันเคยมี
อืมแม่งขี้เต้าหลายๆอย่างวะ
แค่บ่หอยเด้อ
มาสอนก็เฮิงแหละ
จังสอนวะเนี่ยมันนิ่งมันสอนวะเนี่ย
บ่หอยกระไรบ่หอยจูบแล้วก็ เอาขึ้นไป
ขนาดซะเข้ามาก็ติดใน กระดุงมาโอ้ย
โอ้หูยังบุด หูยังบุดนี่ โอ้บุด มันตกยังบุด
รู้ปลาไหลรู้ปลาไหล
ได้ป่ะ
อืมอืมดูออกเลย
คอยตกเลย นี่หูอยู่นี่
ปิดไว้นะ
แนวที่เขาอยู่เฮือน
บัวหูน้ำละปลายบ้านปลายปาน
หูปลาเขาเนาะ
ค่อยๆตกไป
ไปนี่มา นี่ป่ะ
นี่บัว
นี่แหละครับแนวกินอีสานบ้านเฮาครับ พี่น้อง พุ่น
อุ้ย
โอ้แมงกับเต่าก็มี
ยังไง โอ้โหนี่ยัง
พอได้กินอยู่ครับ
ดูเลย
แล้ว
มันมาหูสิ
สาน้อยๆครับ จะได้หลายปลาครับ รถใหญ่ก็มี
ตาย
โลเห็นอัน
หูปลาดุก
เห็นกุ้งไหมโล
ดินอะไร